สวัสดีครับพบกับผมโอ๊ตจาก sentel ได้ใน sentel News นะครับรายการที่จะอัปเดตเกี่ยวกับข่าวสารเทคโนโลยีและ ไอ ที นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะพูดถึงงานเปิดตัวนะครับของหัวเว่ยนะฮะที่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ไปเมื่อวันที่ หก กรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับที่มีชื่องานว่า HUAWEI APAC Summer Product Launch นั่นเองนะครับก็มีสินค้าหลาย ๆ ตัวนะครับของหัวเว่ยนะฮะเปิดตัวในวันที่ หก ที่ผ่านมานะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ Huawei MatePad Pro นะครับ Huawei FreeBuds สี่นะครับ Huawei MateView Huawei Watch สาม Huawei Nova แปด ไอ นะครับแล้วก็อีกหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์เลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูสรุปนะจากทาง Official นะครับที่ได้ทำคลิปออกมานะครับว่ามีตัวไหนบ้างนะครับหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีราคาพิเศษกับโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
Welcome to
Huawei APAC Summer Product Launch.
วันนี้หัวเว่ยได้เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กว่า หก รายการได้แก่ Huawei Nova แปด ไอ Huawei MatePad Series Huawei MateView Huawei MateView จี ที Huawei Watch สาม Series และ Huawei FreeBuds สี่ เพื่อช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของคุณและช่วยให้คุณผ่อนคลายเมื่อต้องทำงานจากที่บ้านอันดับแรกเราได้เปิดตัว Huawei Nova แปด ไอ ที่มีเทคโนโลยีชาร์จไว